เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะฮะ ทีมที่นะครับฟาร์ม Nightmare นะหกขีดหนึ่งนะหรือฝันร้ายหกขีดหนึ่งนะครับซึ่ง จะมีนะครับในส่วนของพี่คลายของเรานะเข้ามานะครับ โดยตัวละครที่ผมใช้วันนี้นะครับ จะใช้พี่คลายกับยอนฮีที่เป็น ซี หนึ่ง นะครับ จริงๆอ่ะพี่คลาย ซี ศูนย์ ก็ฟาร์มได้นะเออแต่ว่า นะครับของเราอาจจะไม่แน่นอนเราก็ทำ ซี หนึ่ง ไปเลยครับ แล้วก็เป็นตัวที่ดีด้วยฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมฟาร์มจบไปเท่าไหร่นะก็แตกต่างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำยอน ซี สอง ได้เนี่ยทำไปเลยนะครับ แต่ว่าผมเปิดแล้วมันยังไม่ออกนะทำให้เวลาฟาร์มเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้าลงสักนิดนึงนะครับ อันนี้ผมฟาร์มไปสามสิบหกรอบนะลื่นไปหนึ่งรอบนะครับ ก็ถือว่า โอเค พอรับได้นะฮะ สิ่งที่เราจะมาฟาร์มหาตรงนี้ก็คือแหวนนะครับห้าดาวเนาะ ถามว่ามันแตกต่างจากหนึ่งขีดหนึ่งยังไงหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยถ้า ผมฟาร์มนะผมจะใช้ตัวที่มันเป็นนี่ฮะ มอน drop นะครับมอนที่แบบเพิ่มอัตรา drop ด้วยนะทุกคนนะก็ทำให้แบบ ฟาร์มได้ง่ายขึ้นเนี่ยอย่างถ้าเกิดว่าเป็นตัวทีมฟาร์มใช่ไหมเราจะใส่ตัวนี้ไปเอลินะฮะจะได้อัตรา drop สัตว์นะครับพวกการ์ดอะไรพวกเนี้ยเนาะที่มันเป็นการ์ดนะครับอาจจะมีการ์ดทองด้วยการ์ดม่วงด้วยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดห้าดาวนะถ้าเกิดสี่ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดคุณทำไปหกดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับหนึ่งขีดหนึ่งที่ใครที่ต้องการเวลาในการฟาร์มแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของประดับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้แหวนนะครับห้าดาวเนี่ยบอกเลยว่าแหวนห้าดาวเนี่ยมันจะทำให้ ค่า stat ต่างๆของเราเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยไปลงในส่วนของ ดัน rate นะครับดัน rate เนี่ยได้ชั้นที่สูงขึ้นนะครับ พอถ้าเกิดเราไปฟาร์มใช่ไหมเราได้แหวนห้าดาวเนี่ยเราก็จะขยับ rate ไปจากตอนนี้เราอยู่สิบนะครับเราก็อาจจะไปสักสิบสอง สิบสามไหวเนาะหรือว่าถ้าคุณฟาร์มนะครับที่ ในส่วนของแหวนหกดาวนะที่ สิบเอ็ดขีดหนึ่งขึ้นไปนะครับคุณก็อาจจะมาทำทีมตรงนี้ลงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าทีมสิบห้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของคุณด้วยนะว่าปลด C ขนาดไหนนะครับบางครั้งบางตัวเนี่ยอย่างเช่นปาร์ตคาวเนี่ยนะปลดขึ้นมานะครับ C ซี หก อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องทำขี้เลยเลยนะครับก็ทำให้ฟาร์มได้ง่ายขึ้นฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดสำคัญของเราคือเราต้องไปฟาร์มนะครับหาแหวน ห้าดาวนะที่หกขีดหนึ่งกันเป็นขั้นต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ฟาร์มกันดีกว่าเนาะนะครับแต่ละตัวทำของยังไงบ้างอันนี้ passive นะครับผมอัพลง passive แต่ถ้าเกิดของใครแน่นเนี่ยอาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะเพื่อนๆนะ สามารถใช้ฟาร์มได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะขยับไป สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับหรือ สิบสองขีดหนึ่งเนี่ยอาจจะต้อง skill เต็มแล้วก็ เอ่อเอาของชุดอาจจะต้องแน่นกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ผมใช้เป็นคาย ซี หนึ่งนะเพื่อนๆนะ skill นี้เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วเนาะเวลากดฟาร์มนะครับกดบนก่อนนะ แล้วกดล่างนะครับมันจะแรงนะอ่ะอุปกรณ์นะครับแน่นอนเราใส่เป็นเซต ของเซตวัวนะครับเป็นเซตนักฆ่านะครับอันเนี้ย เป็นความเสียหาย cri กับอัตรา cri นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเล่น arena เนี่ยอาจจะใส่เป็นอัตรา cri กับจุดอ่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นเซตนี้ก็ได้แต่ว่า speed ต้องสูงหน่อยนะ speed ผมสามสิบสามเองนะผมพยายามจะทำให้แน่นที่สุด <laughs> แต่ผมมันแน่นได้แค่นี้เองนะครับอ่ะอันนี้ก็ใส่เป็นความเสียหายคริกับอัตราคริหรือใครจะใส่เป็นความเสียหายคริสองช่องก็ได้แต่ว่าออฟลองตรงนี้ครับขอให้เป็นเน้นคริหนักๆนะอัตราคริเนี่ยหนักๆเลยสักสิบหกได้ยิ่งดีนะแบบช่องละสิบหก สิบหกอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้นะครับอัตราคริของเราดีขึ้นนะครับ ของผมถามว่าสวยไหมยังไม่สวยนะพยายามนะครับหาของที่มันเป็นสาม สามจุดแบบเนี้ย เวลาตีลงครับค่ามันจะสูงนะอันนี้ผมลงแค่แปดเองทุกคนอันนี้หกนะครับเนี่ย ก็ใส่ไปก่อนเออมันพอฟาร์มได้อยู่ไงนะเดี๋ยวรอมีเงินเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะได้โยกของทำของใหม่นะครับแล้วช่วงนี้มีฟาร์มยี่สิบแถมยี่สิบด้วยนะในส่วนของแต่ละดันนะครับอย่าลืมไปฟาร์มกันด้วย อันนี้แหวนผมใส่เป็นคืนชีพเพราะว่าเล่น arena ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคีย์ใครไม่ถึงก็ใส่เป็นแหวนคีย์ก็ได้ครับแล้วก็ออฟลองเป็นในส่วนของไปบวกแหวนนะ เป็นพวกจุดอ่อนก็ได้หรือจะใส่เป็นความเสียหายเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราคีย์อย่างนี้ก็ได้ครับนี่ ของผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะอันนี้เพิ่มจุดอ่อนนะครับถ้าเกิดคีย์มันถึงนะฮะ ประมาณนี้เลยนะนะครับ หรืออาจจะลด cri rate ได้ตัวนี้นะครับถ้าจะเอา cri rate ร้อยเนาะ passive ให้มันยี่สิบเจ็ดคุณต้องทำทั้งหมดเจ็ดสิบสามนะครับเนี่ย ทำสักเจ็ดสิบก็ได้แล้วหาแหวนคีมาใส่ก็จะร้อยพอดีนะครับแต่ว่าความเสียหาย cri อยากได้สักสองร้อย ยี่สิบขึ้นไปนะครับ หรือตรงนี้สัก สามพันสี่ร้อย ขึ้นไปนะถ้าเกิดว่าตรงนี้ เอ่อ attack ลดได้นะครับ attack อาจจะ สามพันสี่ร้อย แล้วตรงนี้เพิ่มสักสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อย มีคนทำถึงสองร้อยเจ็ดสิบนะแต่ว่าต้องใส่ความเสียหายคีสองช่องนะครับแล้วก็ออฟลองเนี่ยเป็นคีเน้นๆนะส่วน speed ก็ไม่สูงมากนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นยอนฮีนะครับยอนฮีเนี่ยผมอ้าวผมไม่ได้ใส่แหวนให้น้องเลยเนี่ยตายละ เอออาจจะพลาดผมไม่ได้ใส่แหวนด้วยหรือเปล่านะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวใส่แหวนให้ยอนฮีด้วยเนาะ แหวนยอนฮีก็จะเป็นคีกับความเสียหายเพิ่มขึ้นอ่ะใส่เข้าไปให้น้องนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของยอนฮีนะก็จะเป็นอัตราคีกับความเสียหายครินะครับก็จะมีในเรื่องของเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นความเสียหายคริอัตราคริโจมเปอร์เซ็นต์นะครับที่เวลาเราใส่ตัวลงดันนะเพื่อนๆนะ เสื้อเสื้อนี่อนาถมาก <laughs> เสื้อไม่ค่อยมีเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพลังโจมตีแล้วก็ความเสียหายครินะครับ อันนี้อัตราคริความเสียหายคริอืม อันนี้สามารถโยกไปใส่ขายได้นะแต่ว่าผมอยากมาใส่ยอนฮีนะครับหรือใครที่ เอ่อจะเอาไทโอก็ได้เนาะไทโอ ซี สอง นะครับแต่ว่าเซตเนี่ยต้องอาจจะต้องแน่นนิดนึงนะอาจจะต้องแบบ คีย์สูงๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัว แทนยอนฮีได้ยอนฮีจะได้ไว้เล่นอย่างอื่นตอนนี้นะครับไทโอก็เริ่มแบบจากตัวไต่ arena เนี่ยก็เริ่มจะกลายเป็นตัวฟาร์มแล้วนะส่วนกล้าหาญนะครับกล้าหาญเนี่ย ซี ศูนย์ เนี่ยโดนยึดตำแหน่งเรียบร้อยนะโดนยึดของด้วยนะเพราะว่าพี่คายเนี่ยมันแรงกว่าแล้วมันทำของได้ง่ายกว่าด้วยครับอืมฉะนั้นเนี่ย เราใช้พี่คายแทนดีกว่านะทุกคนนะความคุ้มค่าเนาะนะครับจะได้ไม่ลื่นอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าว่า ฟาร์มยังไงนะครับนี่กดที่ฟาร์มเนาะแล้วก็ อันนี้ผมตั้งไว้นะครับเป็นเปลี่ยนอัศวินอัตโนมัตินะครับนี่ ก็จะเป็นเปลี่ยนเด็กเนาะแล้วก็ตีบนนะครับกด skill บนก่อนแล้วก็ skill ล่างส่วนยอนฮี skill บนและ skill ล่างเหมือนกันถ้ายอนฮี ซี สอง นะครับเวลาตี skill หนึ่งอ่ะมันจะโดนสองตัวนะแต่ว่าอันเนี้ย ผมยังอัพ C ไม่ได้ครับ ยังหาไม่ได้เนาะส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดหกขีดหนึ่งเนี่ยพยายามหาสัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม damage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีรินนะนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม สิบเก้าเนาะเพิ่มกายภาพนะครับ แล้วก็มีตัวอื่นที่แทนได้ก็จะมีเซรินะครับ เซริก็จะเพิ่มอยู่ที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็มีโคอาเนี่ยโคอาจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันไปทั้งกายภาพทั้งเวทได้ทุกอย่างเลยนะ เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็อยู่ที่ สิบ นะครับทำหกดาวได้เนาะแต่ว่าเฟิงน้อยเนี่ยนะครับใครจะทำหกดาวก็ได้แต่ว่า ถ้าจะเล่นเฟิงน้อยนะแนะนำทำ cri dam สูงๆครับ cri dam ยิ่ง สองร้อยสี่สิบ บวกอะเฟิงน้อยถึงจะแรงนะแต่ถ้าเกิด cri dam ไม่เยอะนะใส่เป็นพวก เซรินะครับ หรือว่าตัวของ เอ่อ อีลินตัวนี้นะจะแรงกว่านะครับ ส่วนนะครับ น้องยอนฮีสายเวทใส่เป็นโน้ตนะครับ มันจะเพิ่มเวทสิบห้าหรือถ้าเกิดใครมี เอ่อตัวของสัตว์เลี้ยงยอนฮีครับ อันนี้คือดีมากนะ แต่ผมไม่มีนะ ผมก็ใส่แบบนี้ หรือว่าจะใส่เป็นโคอาก็ได้ครับนะ ถ้าเกิดใครไม่มีนะ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมนี้ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ของแน่นะพี่คาย ซี ศูนย์นะไม่อัพ skill ว่าฟาร์มไหวนะครับ แต่ผมอัพแหละนะลูกรักคนใหม่ <laughs> ชอบพี่แกตั้งนานแล้วตั้งแต่ภาคที่แล้วเห็นไหมครับมันจะมีโซ่เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปฟาร์มเนี่ยนะเขาก็จะสุ่มเด็ก drop มาให้เราเนาะว่าจะเป็นตัวไหนถ้า เออเป็นธาตุไฟสามตัวในตี้เนี่ยนะครับ เวลาที่มอนมาตีเราเนี่ยเราก็จะไม่โดน damage เนาะอันนี้เป็น ก็สุ่มมามีธาตุไฟรวมก็สามตัวนะครับ ข้อดีของด่านนี้คือมอนมันไม่ค่อยตีเรานะหกขีดหนึ่งนะครับมอนมันจะ buff def นะครับพอ buff def เนี่ยเราไม่โดนตีละเราก็แบบ skill ได้รัวๆนะครับ เดี๋ยวดูนะมันจะ buff defense นะครับ ปุ้งไม่ให้ครับเหลือสองตัวถ้าถ้าเกิดอัพเป็น ซี สองนะบอกเลยว่าฟาร์มไวจัดเลยทุกคนนะอันนี้ต้องมายิงทีละทีอะแล้วเดี๋ยวดูมันแบบ buff นะ พอมัน buff มันก็ถึกขึ้นนะครับ เราก็ต้องยิงเราก็ต้องตีธรรมดาสองทีนะมันก็ถึงจะตีเข้านะครับ อันนี้ติดสถานะอยู่อ่าเห็นไหม คีไม่ร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น ซี สี่ อ่ะผมบอกเลยว่า ซี สี่ เนี่ยคุณสามารถทำฟาร์มของให้แน่นแล้วก็ขยับไปฟาร์มที่ สิบเอ็ด ได้นะครับยอนฮี ซี สี่ ซี สอง ถามว่าได้ไหม ได้เหมือนกันแต่ของต้องแน่นนะครับ ใช้เวลาอยู่ไม่ถึงนาทีนะดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย เมื่อวานผมลองแทโอกับยอนฮีโอ้นานมากทุกคนนาทีครึ่งอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวยอนฮีเรา ซี สอง นะครับโอ้โหฟาร์มไวกว่านี้ ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมลุยด่านจนจบนะตอนนี้ผมอยู่ที่ สิบขีดสามสิบ แล้วนะครับ แต่ยังไม่ผ่านเนาะ ถามว่าถ้าผมลุยด่านจบเนี่ยผมจะสามารถฟาร์ม สิบเอ็ดขีดหนึ่งไหวไหมผมบอกเลยว่า ของผมแบบเนี้ยผมฟาร์มไม่ไหวจริงๆนะ <laughs> นะฮะ ต่อให้ skill เต็มทำ C เพื่อนๆถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ใครสวมใส่เนี่ยที่แบบว่า มันอาจจะแบบไม่ได้แน่นมากนะครับ เราก็อัพ skill ช่วยเนาะนะครับมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งหรือว่าการที่อัพ C นะนะครับเอาตัวซ้ำกันเนี่ยมาตีเข้าไปเนี่ย มันก็จะช่วยอีกได้อีกระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ย ระหว่างเนี้ยพยายามหาของนะครับฟาร์มนอกจากฟาร์มดันแล้วเนี่ยฟาร์มของด้วยนะครับเพราะว่าต้องย้ำอีกทีช่วงนี้มี ยี่สิบ แถม ยี่สิบ นะครับในแต่ละดันเนาะก็อยู่จนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ ให้เราได้ไปฟาร์มกันนะครับ อย่างน้อยๆเราฟาร์มรอบเยอะๆนะครับ เราก็ยังจะได้ในเรื่องของ เขาเรียกแหวนหรืออัญมณีเนาะเรียกแหวนแล้วกันเนาะเรียก ที่มันเป็นแหวนของแต่ละด่านนะครับไอ้ถ้าเกิดวัวก็จะเป็นคล้ายๆกับแหวนนะหรือว่าไอ้ที่ติดจมูกวัวครับเอามาคราฟของไฮด้าก็จะเป็นเกล็ดปลาไหลป่ะ <laughs> นะฮะสามารถเอามาคราฟของได้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ ช่วยนะครับให้ ไอ ดี เราเติบโตขึ้นแต่ถามว่าครับก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีขึ้นนะคืออาจจะต้องฟาร์มอาจจะต้องเน้นดวงเยอะหน่อยนะครับอันนี้หนึ่งนาทีสามวิผมก็โอเคนะ ในเรื่องของการฟาร์มสำหรับทีมนี้นะครับก็เลยมาทำเป็นแนวทางให้สำหรับใครที่ เออแช่อยู่หนึ่งขีดหนึ่งนานๆแบบผมนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่แบบว่าเราอยากจะเติบโตขึ้นเราอยากจะได้แหวนห้าดาวนะครับเพื่อ ไปที่ชั้นได้ไกลกว่านี้แล้วก็หาของนะครับดัน rate ที่สูงกว่านี้เนาะนะครับ ช่วงนี้ผมก็วางแผนไว้สักก่อนวันที่สามสิบแบบผมอยากขยับ แต่มันก็จะมีในเรื่องของหิน up skill ที่มันไม่พอนะทุกคนนะมันต้อง up skill อย่างเช่น ถ้าอยากตีแรงๆก็ต้อง up skill นะนะฮะอืมก็แต่ก็อยากขยับขึ้นไปนะอยากขยับขึ้นไปจากชั้นสิบอาจจะเป็นชั้นสิบสามก่อนอย่างเงี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจบสิบห้า ในนะครับรอบต่อๆไปอ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะนะครับในเรื่องของ stat นะการทำของนะครับที่จะไปฟาร์มอ่ะเดี๋ยวเปิดกันให้ดูอีกรอบนึงนะครับ
เมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
พี่คายเราเนี่ยจะทำของง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าพี่คายเราเนี่ยเป็น ตัวที่แบบเพิ่งมาใหม่นะนะ อ่ะเนี่ย เพิ่มคียี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ผมอัพลง passive ถามว่าผมอยากอัพลงหมดไหมผมว่าผมจะอัพลงหมดนะเผื่อว่าเดี๋ยวผมจะได้นะครับเอา ไปลงในส่วนของชั้นสิบเอ็ดขีดหนึ่งด้วยในอนาคตต่อไปนะสัก ซี สอง นะครับแล้วก็ยอนฮี นี่อันนี้ก็อยากคี dam เยอะๆนะเดี๋ยวต้องฟาร์มเพิ่มนะครับส่วนยอนฮีครับผม นี่ยอนฮีของจะค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับนี่ stat ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ แหวนอาจจะใส่เป็นเพิ่มคีหรือความเสียหายเพิ่มเติมไปนะทุกคนนะนะครับอันนี้จริงๆไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้นะใส่อย่างอื่นนะครับแรงกว่าแล้วว่าผมเอาไว้ พี วี พี ด้วยเนาะนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ